มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมกับดิฉันจิติมาคงชงค่ะ คิดว่าตอนนี้นะคะ หลายๆคนคงรู้จักชื่อของเสี่ยแป้งนาโหนดหรือนายชวลิตทองด้วงอายุ 37 ปี นักโทษที่หลบหนีการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ค่ะหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช แน่นอนเรื่องนี้นะคะกำลังถูกพูดถึงเป็นวงกว้างในสังคมนะคะ เพราะว่าการกระทำแบบนี้นะคะ ถือเป็นการกระทำที่ค่อนข้างอุกอาจและไม่เคยเห็นนักโทษที่หลบหนีแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าย้อนไปดูประวัติของเสี่ยแป้งนาโหนดคนนี้แล้วนะคะ ต้องบอกว่าเขาคือขาใหญ่ของคดีอุกฉกรรจ์หลายๆคดีเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปคดีที่เขาก่อไว้กันค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปย้อนประวัติของเสี่ยแป้งนาโหนดค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับคดีอุกฉกรรจ์หลายๆคดีเลยนะคะ โดยมีรายงานทั้งเรื่องของคดียาเสพติด คดีอาวุธปืน และคดีความรุนแรง โดยก่อนหน้านี้ค่ะ เคยลงสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะคะเมื่อปี 62 นอกจากนี้ค่ะเมื่อปี 60 นายชวลิตคนนี้นะคะ เคยถูกจับกุมในคดีร่วมกับพวกยิงถล่มนายอนันต์คลังจันทร์อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชในท้องที่ของอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งประวัติอาชญากรรมของเสี่ยแป้งนาโหนดคนนี้นะคะพบว่าก่อเหตุมาแล้วกว่า 12 ครั้ง นับตั้งแต่ปี 2550 ต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปี 2562 โดยคดีที่เขาก่อเอาไว้นั้นล้วนแล้วแต่เป็นคดีอุกฉกรรจ์ทั้งสิ้น โดยช่วงระยะเวลาและคดีที่เสี่ยแป้งนาโหนดคนนี้ก่อเอาไว้ก็คือ 5 มกราคมปี 2550 เขาต้องคดีฆ่าผู้อื่นคือฆ่าตำรวจคดีที่ 10/2550 เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สภ.เมืองพัทลุง 3 ธันวาคม 2550 ค่ะ เป็นคดีครอบครองอาวุธปืนไม่มีทะเบียน 21 เมษายน 2551 เป็นคดีพยายามฆ่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สภ.เมืองพัทลุง 1 พฤษภาคม ปี 2551 ค่ะ เป็นคดีพยายามฆ่าผู้อื่นเช่นกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สภ.เมืองพัทลุง 18 กุมภาพันธ์ ปี 2552 คดีมีอาวุธปืนกระสุนปืนวัตถุระเบิดใช้เฉพาะสงครามไว้ในครอบครอง 12 มีนาคม 2552 เป็นคดีบุกรุกในเวลากลางคืนในพื้นที่สภ.เมืองพัทลุง 11 ตุลาคม ปี 2554 คดีพรบราชทัณฑ์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สภ.เมืองพัทลุง 3 ธันวาคม ปี 2559 เป็นคดีฆ่าผู้อื่น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราช 27 พฤษภาคม ปี 2560 คดีฆ่าผู้อื่น เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สภ.ชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช 2 กันยายน ปี 2562 เป็นคดีพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 8 เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สภ.นาขยาดจังหวัดพัทลุง และ 9 กันยายน ปี 2562 เป็นคดีพยายามฆ่าผู้อื่น พยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงพัทลุง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สภ.เมืองพัทลุง นอกจากนี้เสี่ยแป้งนาโหนดคนนี้ยังมีคดีครอบครองอาวุธปืน เป็นอาวุธปืนพกสั้นขนาด 5.7 ปืนพกสั้นขนาด 9 มม ปืนยาวเดี่ยวไรเฟิลขนาด 5.56 ทางนี้ยังพบข้อมูลด้วยนะคะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ปปง.ได้มีการอายัดทรัพย์สินของนายชวลิตที่จังหวัดสงขลาที่นำไปฝากไว้กับพี่สาวมูลค่าสูงถึง 150 ล้านบาท ซึ่งเป็นการเตรียมเงินเอาไว้เป็นทุน เพราะว่านายชวลิตคนนี้กำลังเคลื่อนไหวเพื่อจะลงสมัครสอบจ.พัทลุง แต่โดยระหว่างการหาเสียงนายชวลิตหรือเสี่ยแป้งคนนี้ได้ใช้รถเบนซ์กันกระสุนเป็นพาหนะด้วย แต่มาต้องโทษคดีร้ายแรงก่อนหลายคดี จึงต้องมาวิ่งเต้นคดีแทน ขณะเดียวกันแหล่งข่าวก็เปิดเผยข้อมูลด้วยนะคะว่าการหลบหนีของเสี่ยแป้งในครั้งนี้มีการเตรียมการล่วงหน้ามาหลายวัน และตอนนี้นะคะก็มีการออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วประมาณ 4 ราย ก็เรียกว่าคดีของเสี่ยแป้งนาโหนดนะคะเป็นอีกหนึ่งคดีที่สังคมกำลังจับตา